แต่ต้มยำเขาอร่อยนะ
มันจะเป็นอย่างนี้แล้ว
ต้มยำกินแล้ว
อะไรอ่ะ
อ๋อต้มยำกี้เป็นเวฟเหรอใช่ค่ะต้มยำเกี๊ยวกุ้งอะค่ะอร่อย
ต้องครับ
อร่อยมาก
พวกเราบอกว่าไม่ได้นะจะว่า
แล้วก็จะกินเออแต่แม่มีเต้าหู้ป่ะ
อ๋อ นี่
แล้วจะถามเพื่อ
แล้วไข่
คุยกับพี่เคยปลาแบบเนี้ย
เออให้มันดูควังบ้างเหรอ
ดูควัง
เมื่อกี้กินก็ไปรู้สึก
กินอะไรอ่ะ
ไข่มันเยอะ
ใส่ข้าวกล่อง
มันยังไงไม่รู้อ่ะ
เนสมันบาปนะรู้ไหมไข่มันเยอะ
แต่เขาทำอร่อย กินก็ได้พี่เคตักมาทำไมอ่ะ
บาปวะ
คนมันดิ้นรนจะกินมันก็กินได้
ไม่ เรากิน
ดูวิธีใดก็ตาม
อยากจะตักแล้วเนี่ย
เห็นไหม
คือคนฆ่ามันบาปมาก่อนแล้ว
กินทั้งหัวได้ไหม
ได้
ไปน้องทำกับข้าวอร่อยนะ
แหมกินไก่ไม่บาปเลย
เอะเวฟ
ไก่ตัวยังใหญ่เลย
ไปละค
จะเล็กจะใหญ่ก็ชีวิตเหมือนกัน
ต้องพี่ขอโกยขนมปังหน่อยสิ
เอาแล้วจะล้อเล่นกับคือ
อร่อยใช่ไหมล่ะ
ซันนี่มันไปแอโรบิกในห้องนะ
อ๋อกำลังมีคนไป
ซันนี่